มาเวลา
เอออย่าออที่ควาย
เฮ้ยตาลุงแกบอกแกหิวน้ำแล้ว
ออที่ควาย
เม่เม่ เป็นน้ำที่ท่านปู่ท่าน หญิงเพชรปลุกเสกนะ
โอ้ ออที่บตะกุโลยาบอยมาป่วยเฮ้ โอ้ ตะกุโลยาบอย
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยนะสำหรับพี่พี เอฟ ซี แล้วก็ผมเองเหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยสถานที่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากกลับมาเท่าไหร่นะแต่วันนี้เนี่ย ที่ผมจะต้องกลับมาเนี่ยเพราะอะไรพี่ๆครับ ก็เพราะว่าตาลุงเนี่ยพี่ชายเขาเริ่มบุกเขามีวิชาอาคมแล้วแล้วก็ส่วนมากคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้ามาด้วยนะครับกลางคืนอ่ะ ผมเองก็ถามว่ากลางคืนกล้าเข้ามาไหมก็กล้านะแต่ช่วงนี้จิต ของผมเนี่ยเรื่องสุขภาพด้วยยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยอยากจะมาก็เลยมา กลางวันดีกว่านะพี่ๆแล้ววันนี้เนี่ยผมจะไปหลอกตาลุงนะครับให้ดื่มน้ำมนต์ที่ท่านปู่ของหญิงเพชรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเสกนะอันนี้เป็นน้ำมนต์ที่ท่านปู่ของหญิงเพชรเสกมาอันนี้ผมใส่ในขวดนี้นะครับแล้วก็แช่ไว้นะครับ ได้ได้ประมาณ สี่ห้า ขวดแล้วก็มีพี่พี เอฟ ซี ก็ทักมาขอขอไปด้วยผมก็แบ่งๆไปนะก็วันนี้ก็เลยอยากจะลองให้ตาลุงเนี่ยดื่มดูเผื่อว่าจะแก้ของแก้อะไรให้ตาลุงเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่านะพี่ๆนะโอเคคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนแต่วันนี้ผมเดินทางมาคนเดียวนะโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะเดินทางไปหาตาลุงไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าเพราะว่า ผมดูในคลิปหญิงเพชรที่มากลางคืนยังไม่เจอนะเจอแต่พี่ชายตาลุงแต่ว่ากลางวันนี่มีโอกาสที่จะเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยนะพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ๆนะ ก็บรรยากาศเนี่ยผมบอกตลอดเลยนะครับ คือผมเข้ามาที่นี่ทีไรเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคือฟ้าเนี่ยอึมครึมไปหมดเลยนะทุกทุกครั้งที่ผมเข้ามาที่เนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนที่ฟ้าเนี่ยสดใสเลยนะ แล้วก็ สถานที่เหมือนเปลี่ยนไปเยอะเลยนะจากที่ผมเห็น เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงนี้คืออุดมสมบูรณ์เรื่องผักมากตอนนี้คือมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มแห้งเริ่มแล้งละ อืม กระจุงกระเจี๊ยบก็แห้งแล้งหมดเลยนะพี่นะ ดูดิ ดูดิแห้งแล้งไปหมดเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรนะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะเขาเรียกว่าลูกอะไรนะที่เขาชอบเอาทำเป็นแกงจืดนะครับ อ๋อลูกฟักลูกฟักพี่พี่แต่ว่ามะละกอเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญเนี่ยผมเห็นว่าตาลุงเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะนี่ เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเหมือนต้นมันที่ตาลุงแกปลูกไว้เนี่ยตอนนี้เหมือนจะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ด้านหน้าผมเนี่ยถ้า โอ้ แกดำๆมองๆผมอยู่ เอาแล้วนกกระแตแวดร้องเหมือนมีบางอย่าง <sighs> ตาลุงแกอยู่นะ นั่นเลยเพื่อ
อืมอะไร
ก็ช่วยเคลียร์
อืมกูชู
ก็ช่วยละมอ
แม่
วินสุกดูมาแล้วเว้ย
อ่าอย่าสู้จะบ้า了。
อืม นี่มีจะดูวะกะ
哈哈哈哈哈哈哈
แต่ลุงแกหัวเราะ
哈哈哈哈哈哈！
เดี๋ยววันนี้ผมจะแกล้งดื่มน้ำแล้วก็ให้ตาลุงเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแกล้งตีเนียนเพื่อไปคุยกับเขาก่อนนะ โจ้เคลหมอ
แม่
อ๋อมีวิเลย
อาเมวี
วันนี้ผมขออนุญาต หรือว่าขออภัยพี่นะในการแต่งตัวนะเพราะว่า ผมเนี่ยใส่กางเกงขายาวเท่าไหร่ก็ใส่ไม่ถนัดนะเหมือนมันไม่ถนัดจริงๆอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ถนัดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าข้างหลังอ่ะ ที่ตาลุงแกบอกไว้ที่ผมเคยไป เคยไปดูครั้งหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองเดินไปดูนะ ยิมเลยตลอดตลอดที่เดินไปที่เดี๋ยวว่ากายวะ
แม่
เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาต เดินไปดูข้างหลังสักหน่อย เดี๋ยวน่าจะทางเนี้ย
嘿，来了，
โอ๊ย
来来了，
เลซี่บะ
来飞吧，
ไม่ได้อ่ะพี่
嗯，
ตาลุงแกบอกว่าตาลุงแกไม่ให้ผมเดินไปข้างหลัง
到来了，哎，嘿，
ไม่ไม่ ไม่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 ผมไม่เดินครับผมไม่เดินผมไม่เดิน พี่ๆนะคือตาลุงแกแกไม่ให้ผมเนี่ยไปข้างหลังเลยนะครับตาลุงบอก ถ้าอยู่ก็อยู่บริเวณนี้ฮิโยแพทย์ตัวแล้วหมอ
แม่
ตาลุงแกบอกว่าไม่ให้เข้าไปนะไม่ให้เดินไปข้างหลังเลยอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเคยเดินไปได้นะแต่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือตาลุงแกไม่ให้ไปเลย น่าจะมีอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนไว้นะครับ อ่าถ้าตาลุงแกไม่ให้ผมไปผมก็ไม่ไปนะพี่พี่ เฮ้ยไม่ใช่หนอชอมอบัวคุณ ถ้าตาลุงแกไม่ให้ผมไปผมก็ ไม่ก้าวก่ายนะเดี๋ยววันนี้ผมจะ คือตาลุงแกฟังภาษากะเหรี่ยงออกแต่ว่าภาษาไทยตาลุงแกฟังไม่ออกเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ทำเป็นกินน้ำนะครับ ตากู้กับพึ่ง
ตะกู
คือถ้า ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยเหมือนตาลุงปกติทุกอย่างเลยนะครับ
ตะกูว่าที่นี่นาที่นั่นก็ก็ปลุกชอบเลย
ตาลุงแก ตาลุงแกบอกว่าแกรู้สึกว่าเหมือน แกมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะเปลี่ยนมากกว่าเดิมอีกนะครับ ตากูอย่าแต่แต่ตัวเองวิว่าจะกว่าว่า
อืมตะกูว่า
อืมแต่แต่วิจะเกิก
อืม
เธอชอบมั่วว่าเพิ่งขึ้น
ยมโล
เอาโอ้บ่า
โอบะ
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อก่อนหญิงเพชรเคยเอาโซลาร์เซลล์มาให้เนี่ยตอนนี้ตาลุงแกไปไว้ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ปลาที่ผมเคยเอามาให้เขาเลี้ยงเนี่ยป่าเนี่ยผมไม่เจอเหลือสักตัวแล้ว
โอ้ละมกลัวนะอ้อมกลัว
นั่นนี่
แม่
เมียเขาเนยเขานอเขา
เฮ้ยอย่าอ้อว่ะ
อ๋อนอหรอบ่า
อย่าอ้อมเลยอย่าอ้อมมาอย่าอ้อมมกลัวเลย
เมียเขานอหมดกลัวบ่าวิ
แม่
เอออ้อมอนี่ไม่อ้อแต่อ้อ
อืม
ตาลุงแกบอกผมว่า ผมมาเนี่ยมีธุระเลยหรือเปล่า ผมบอกว่าผมแค่อยากมาเยี่ยมเขานะครับอยากมาเยี่ยมมาดูเขาว่าเขาเป็นไงบ้างนะครับ นึกเซซ่าอู้หรอหมอ
这个你要过来吧。
ตาลุงแกบอกว่าแกรู้ว่าผมมาทำอะไรอ่ะ แกแค่ไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆแต่ลุงเขาบอกเขารู้นะครับ
嗯，我这个，这个
วิอ่ะ
这个可以。
ตาลุงแกบอกว่าใจเย็นๆ กินหมากก่อน แค่นะพี่เป็นการให้เกียรตินะฮะ นี่ เออมึงเนี่ยเออยี่ยี่ที่ไหนอ้อที่ดอเรียกก่อนนอก็ยี่ที่ใครเดินนกู้ล้อนกู้ล้อนกราบสู้ยายาคู่หรือว่าสู้วะ
นี่
วิถือกราบสู้ดออากิโลมีฟิกโยวะ
อืม
เบิ้ล บรรยากาศโดยรวมก็ เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะตาลุงแกยังเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันมีอะไรที่แปลกๆก็คือสายตาตาลุงแกนะครับ ปกติสายตาตาลุงแกเนี่ยสมัยก่อนที่ผมมาแล้วตาลุงแกยังไม่กลับมาเป็นสภาพเนี่ย แกมองผมได้ยิ้มแย้มนะตอนนี้เนี่ยคือแบบ แกมองแล้วคือแบบ น่ากลัวนะมองด้วยสายตาที่แบบเหมือนอาฆาตอะไรผมสักอย่าง ผมก็เหนื่อยใจนะครับ ทำไมพี่ชายเขาถึงอยากให้กลับมาเป็นแบบนี้อีก แต่พอเวลาผมจะไปด้านหลังนี่คือแกไม่ให้ไปเลยนะ ผมก็เลยไม่อยากจะขัดใจหรือว่าบาดหมางอะไรกับตาลุงเขานะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมานี่คือ มีคนมาหลายคนแล้วนะฮะ กลางคืนนะ กลางวันนี่ก็เหมือนแลดูปกติทุกอย่าง คือตาลุงแกเนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าไม่โดนพี่ชายเข้ามาไอ้นี้เนี่ยคือแกก็เป็นคนแก่คนหนึ่งที่น่ารักเลยนะครับ แล้วก็ เป็นหมอยาคนหนึ่งเกี่ยวทางด้านสมุนไพรนะ ตาลุงแกยังบอกเคล็ดลับอายุร้อยปีเลยนะครับว่าต้องทำยังไงต้องใช้ชีวิตยังไงกินยังไงนะ ตาลุงแกยังเคยบอกเลยนะพี่ๆลองย้อนไปดูคลิปผมนะครับ เอาพึ่งก็นี่เดียวนี่นิวช้าเลยล่ะ
嗯，啊，
นี่นิวช้าล่ะ
过去。
โคชิกิเลีย อืม ผมถามกับตาลุงว่าปัจจุบันเนี่ยตาลุงแกอายุเท่าไหร่ แกบอกว่าอายุแปดสิบสองแล้วนะคือแปดสิบสองเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ พี่พี เอฟ ซี ไม่ต้องแปลกใจนะพอเวลาผมมาทีไรเนี่ยตาลุงแกจะอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ จะเป็นปกติตลอด จะเป็นสภาพนั่งคุยนั่งดูดบุหรี่ของเขาเนี่ยคือ เป็นบุหรี่ของสมัยก่อนนะ ใส่ยาเส้นแล้วก็อัดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวให้รอตาลุงแกเนี่ยอยากกินน้ำนะ ผมจะไม่บอกเลยว่าไม่อะไรนะ ผมจะวางขวดน้ำไว้ตรงหน้าเขา ถ้าเขาอยากกินขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวแกจะต้องบอกนะครับ ดูสายตาสายตาแกแบบ จ้องมองแบบ เขาเรียกว่าเหมือนเอาเรื่องนะดูนะพี่นะ สายตาจ้องมองผมแบบขรึมเลยอ่ะ แปดสิบสองแล้วนะครับตาลุงยังแข็งแรงทุกอย่างเลยนะ เพียงเพราะพี่ชายเขาให้วิชาด้วย นี่นะหนวดเขาแล้วก็ตาลุงแกเก่งทางทางด้านสมุนไพรเยอะๆเลยนะแล้วก็เก่งมากเลยทางด้านสมุนไพรนะ เหมือนว่าตาลุงแกจะปลูกผักเพิ่มเติมเลยถ้า ผมสังเกตไม่ผิดนะ จะปลูกผักปลูกอะไรขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปลูกเยอะเลยนะ แล้วก็อีกอย่างก็ผักผักขึ้นเยอะ เยอะมากๆไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นผักอะไรสักอย่าง หนึ่งนะ แดดตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะเท่าที่ผมสังเกตนะ มาเวลา
เอออย่าออที่ควาย
เฮ้ยตาลุงแกบอกแกหิวน้ำแล้ว
ออที่ควาย
เม่เม่ เป็นน้ำที่ท่านปู่ท่าน หญิงเพชรปลุกเสกนะ
โอ้ ออที่บตะกุโลยาบอยมาป่วยเฮ้ โอ้ ตะกุโลยาบอย
แกแสบร้อนนะ ก็แค่คือชื่อแกจิกจิกบอกเปล่าจ้ะวะ แกแสบร้อนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตาลุงแกน่าจะปวดแสบร้อนมากเลยนะ เขาบอกว่าแสบร้อน เอาเอาเอาดูเอาเอาดู ได้ผลนะครับน้ำปลุกเสกของ ท่านปู่ของหญิงเพชร บอกเขาร้อนมากเลย เหมือนตาลุงแกจะสลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะ อันนี้ผมช่วยเขานะพี่ๆนะ ช่วยเขากลับมาเป็นปกตินะครับ ขอขออนุญาตขึ้นบ้าน สลบไปเลยอะ สลบไปเลยนะ โอ้ย แต่ก็ยังหายใจอยู่นะพี่นะ นิ่ง นิ่งไปเลยนะครับ นิ่งไปเลยอะ แต่ว่าตาลุงแกยังหายใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ดูแกก่อน ขออนุญาตดูตาลุงก่อนนะพี่ๆนะ เพราะว่า ตาลุงแกเองก็ ผมรู้สึกว่าแกจะร้องโหยหวนอย่างมากเลยนะเมื่อกี้ ร้องแบบดังมากเลยอ่ะ โอ้โหพี่ครับ คือตอนนี้เหมือนเหมือนตาลุงแกเองเนี่ยคือแบบ ร้อนมากเลยนะคือผมจับตัวทีแรกเมื่อกี้นี่เย็นเฉียบเลยอ่ะนี่พอจับอย่างนี้คือร้อนมากเลยนะครับ ร้อนจริงๆพี่ๆร้อนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมนต์เนี่ยพรม ให้ทั่วๆเลย นี่นะเป็นวิธีเดียวนะพี่นะ นี่ พอไม่ทั่วบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพรมหลังบ้านอีก ตอนนี้ตาลุงแกไม่น่าจะรู้เรื่องแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ไอ้นี้ในปากแล้วก็บ้วนดีกว่า เดี๋ยวพี่ๆนะตอนนี้ผมขออนุญาตเดินไปดูข้างหลัง ว่าทำไมตาลุงแกถึง ห่วงนักห่วงหนานะครับกับหลังบ้านเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเอาน้ำเนี่ยไปใส่นะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาแบบ ให้ชัดๆเลยนะพี่ๆนะตอนตาลุงแก หลับเนี่ย เอาสัตว์เอาน้ำสาดสัตว์ ไม่รู้ว่าแกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะ สาดให้ทั่วเลยนะ โอ้แกตาลุงแกมีแห่ด้วย นี่ สาดให้ทั่วเลยนะ สาดให้ทั่วเลยนะครับ ไม่อยากให้ตาลุงแก อันนี้อีกนะ นี่เป็นวิธีที่หญิงเพชรเขาบอกผมมานะฮะ เอา เอา โอเคน่าจะดีแล้วล่ะ ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าตาลุงแกจะตื่นมาตอนไหนแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือผมได้เอา น้ำมนต์ที่ท่านปู่ของ หญิงเพชรเนี่ยเสกนะครับหรือว่าปลุกเสกเนี่ยคือเทรอบบ้านไปแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะดีขึ้นเร็ววันนะ คือรอบที่แล้วเนี่ยผมมาให้ดื่มน้ำแบบนี้เลยตาลุงแกก็แสบร้อนตัวแบบนี้ประจำเลยนะครับ แล้วก็นิ่งไปแบบนี้เลยนะ แต่พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะตาลุงแกยังหายใจปกติ อาจจะสลบแบบนี้แหละนะครับ ผมเองก็อยากจะรู้เออเมื่อกี้ผมไปเดิน สาดน้ำเฉยๆผมไม่ได้สังเกตเลยว่า มันมีอะไรบ้าง ผมขอไปเดินดูให้ละเอียดก่อนนะ ว่าทำไมตาลุงแกถึงไม่อยากให้มาหลังบ้านเนี่ย แกห่วงอะไรนักหนานะฮะ แล้วก็ทุกคนจำได้ไหม ไก่ที่ตาลุงเคยเลี้ยงไว้เนี่ยป่าเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือสักตัวแล้วนะแสดงว่าตาลุงแกน่าจะจัดการไปหมดแล้ว ไม่เจออะไรเลยอ่ะ คือตอนนี้พี่ๆนะคือไม่เจอจริงนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมือนตาลุงแกเนี่ยจะสลบแล้วก็เหมือนจะตื่นยากด้วยนะเพราะว่าเป็นน้ำมนต์อิทธิฤทธิ์ของปู่หญิงเพชรเองนะครับพี่ๆแล้วก็ดีมากเลยนะ นี่ผมเอาน้ำมนต์เนี่ยคือ หรือว่าน้ำปลุกเสกเนี่ย พรม ทั่วบ้านทั่วช่องไปหมดเลยนะครับ เสี่ยงนะมันเสี่ยงกับตัวผมเองแล้วก็มันเสี่ยงกับคนที่จะมาต่อๆไปว่าตาลุงเนี่ยแกดีขึ้นหรือเปล่า ดูดิฟ้าอึมครึมไปอีกแล้วนะฮะ จากสว่างสว่าง ไม่มีอะไรเลยนะ ผมอยากจะรู้ว่าตาลุงแกซ่อนไว้ที่ไหนนะครับ นี่ดูน้ำนะ น้ำในบ่อนี้ก็เป็นน้ำที่ตาลุงมาอาบประจำ ยังเย็นเหมือนเดิมนะ หลับไปเลยนะ ไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นจริงๆนะพี่ๆนะ เงียบเลยนะครับ ดีละ ที่ผมเนี่ยมาช่วยตาลุงเพราะว่า ดีที่พี่ชายเขาเนี่ยไม่อยู่ คือถ้าพี่ชายเขาอยู่เนี่ยผมไม่สามารถมาช่วยตาลุงแบบนี้ได้นะครับคือพี่ชายเขาเนี่ยจะขัดขวางทุกทางแล้วก็จริงๆนะไม่อยากให้มาที่นี่ด้วยไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนแสดงว่าพี่ชายเขาไม่น่ายัง จะกลับมาหรอกพี่ๆนะ คือน้ำมนต์หรือว่าน้ำปลุกเสกของท่านปู่หญิงเพชรนี่คือศักดิ์สิทธิ์มากเลยตาลุงกินไปเนี่ยคือแบบ แสบร้อนทั้งตัวเลยนะครับแสบร้อนแล้วก็เหมือนจำตัวเองไม่ได้เสียงหลงไปเลยนะเสียงหลงมากๆเลยนะครับ เสียงหลงจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำอะไรไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็ อย่างที่พี่ๆเห็น คือ สลบหงายท้องไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตื่นอีกเมื่อไหร่และเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเป็นตาลุงคนเดิมน่ารักน่ารักหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันนะพี่ ไม่แน่หรอกถ้า คืนนี้ ผมมีเวลา ผมจะมาอีก มาแน่ๆพี่ๆ ผมอยากจะรู้ว่ากลางคืนนี้มันจะมีอะไรบ้าง หลังจากที่ตาลุง ดื่มน้ำปลุกเสกไปแล้วนะครับ โอเคนะพี่ๆยังไงวันนี้ผมรู้สึกว่าตาลุงแกยังไม่อยาก ตื่นหรือว่ายังไม่ตื่นแน่ๆเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนนะ นะครับพี่ถ้ารอดูอย่างนี้นานมาก เดี๋ยวมาอีกพี่ๆอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจตาลุงด้วยขอให้ตาลุงหายหายหายไวๆแล้วกลับมาเป็นปกตินะครับยังไงวันนี้ผมจะขอลาพี่ๆทุกคนจากตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะนั่งดูแป๊บหนึ่งว่าตาลุงเป็นไงบ้างหรือว่าถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูต่อแต่ถ้าไม่ตื่นเนี่ย ผมอาจจะต้องเดินทางกลับนะของผมจะขอดูสักห้าถึงสิบนาทีนะครับโอเคพี่ๆยังไงคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ผมขอตัวลาก่อนครับ